สวัสดีค่ะ กลับมาอีกครั้งกับนิ้ง Makeup Precious นะคะ วันนี้นิ้งจะมาทำรีวิวแบรนด์ pasjel นั่นเองนะคะ ก็คือนิ้งเคยทำรีวิวคลิปก่อนไปแล้วสำหรับแบรนด์ pasjel ที่เป็นตัวเดิมใช่ไหม แต่ตัวนี้เขามีผลิตภัณฑ์ออกใหม่ มีทั้งหมด สี่ ตัวด้วยกันที่น่าสนใจมากๆ แล้วก็แพ็กเกจน่ารักมากๆค่ะ นั่นก็คือสีอย่างนี้เองเห็นไหม น่ารักมากเหมือนถ้วยขนมเลย แล้วก็นอกจากจะภายนอกจะดูน่ารักแล้ว คุณภาพของเขาก็ดีมากเช่นกันนะคะ ก็คือวันนี้นิ้งก็จะมารีวิวให้สาวๆได้เลือกกันถูกเนาะว่าแบบเราในชีวิตจริงเนี่ยเราต้องการอะไรกันบ้างเพิ่มเติมนะคะ ตัวแรกนะคะที่ตอนนี้ขายดีมากแล้วก็โด่งดังแล้วก็ใช้ดีจริงๆก็คือนิ้งได้เริ่มนิ้งได้เริ่มลองใช้ตั้งแต่เป็นแพ็กเกจเก่าก็คือยังไม่ได้พัฒนามาจนถึงตอนนี้นะคะ ก็คือได้ใช้ตั้งแต่รุ่นดั้งเดิมก็ซึ่งได้ผลดีมากๆทีเดียวนะคะ ก็คือโอเคเลย แล้วก็ตอนนี้ก็คือเป็นสูตรใหม่ แล้วก็เข้มข้นกว่าเดิม เห็นผลได้เร็ว แล้วก็แห้งเร็วซึมเร็ว ก็คือเป็นตัว pasjel Mighty นะคะ Mighty Smooth Cream by pasjel นะคะ เป็นตัวครีมทารักแร้นะคะ ก็มันจะเป็นคือ pasjel ในแต่ละแต่ละแต่ละอย่างเนี่ย เขาจะทำสีที่แตกต่างกันโดยให้ให้เราจำง่ายแล้วก็ไม่สับสนเนาะเวลาแบบจะใช้ตัวไหนอะไรอย่างนี้นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นสีม่วงนะคะ เขาบอกว่าไม่ได้ผสม ไม่ได้ผสมสีนะ เป็นเหมือนสกัดมาจากองุ่นแท้ๆ มันก็เลยออกมาเป็นสีม่วงแบบนี้ กลิ่นก็เป็นกลิ่นผลไม้ อันนี้ออกกลิ่นเหมือนหมากฝรั่งสีม่วงอะ หอมนะ อันนี้ก็ทาทาก่อนนอน ทาจริงๆอะทาเช้าเย็น แต่ว่าด้วยความที่ว่านิ้งนิ้งจะเป็นคนที่แบบก่อนนอนจะแบบทาเยอะมากนะคะ อันนี้พอทาไปแล้วมันก็ซึมเข้าผิวเร็ว แล้วก็ไม่รู้สึกถึงความเขาเรียกว่าอะไรแฉะค่ะ บางยี่ห้อเนี่ยคือใช้ไปแล้วจะรู้สึกว่าใต้วงแขนเราจะรู้สึกแบบเปียกๆ แต่อันนี้ไม่เป็น แล้วก็ใช้เห็นผลเร็วก็คือลดความหมองคล้ำที่เคยเป็นอยู่ มันจะเป็นเหมือนกับว่าผู้หญิงเนาะแบบเหมือนจากการถอนจากการดึงต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะเป็นรอยแบบรอยเดิมอยู่บ้างอะไรอย่างเงี้ย ตัวนี้ก็ช่วยได้ก็ช่วยทำให้เรียบเนียน แล้วก็ไม่เป็นตุ่มหนังไก่ แล้วก็ที่สำคัญที่นิ้งชอบก็คือทาหัวเข่าข้อศอกได้ ข้อศอกที่แบบดำๆอย่างเงี้ยค่ะ เห็นไหม เห็นปะ เนี่ยนิ้งทาแล้วก็จะแบบมันมันก็เนียนขึ้นอะไรอย่างงี้ ข้อหัวเข่าที่แบบเคยด้านๆตอนนี้ก็ดีขึ้นเยอะเลยค่ะ ต่อมาตัวที่สองนะคะ เป็นตัว อันนี้สำหรับทาหน้านะคะ เป็นตัว Cherry Tender เป็นสีชมพู ก็คือด้วยความที่มันเป็นเชอร์รี่ใช่ไหมตะกี้องุ่น องุ่นก็เลยสีม่วง อันนี้เป็นเชอร์รี่นะคะ ก็เป็นสีชมพู เอ่อ กลิ่นก็ อืม ผลไม้เหมือนกันนะกลิ่นก็จะค่อนข้าง อันนี้หอมแบบแรงๆนิดนึง แต่ว่า อันนี้คุณสมบัติก็คือ ช่วยทำให้หน้าขาวใส ลดสิว เขาเรียกว่าลดสิวในที่นี้คือ หยุดการ ยับยั้งการเกิดสิวใหม่ อย่างนี้นะคะ แต่ถ้าใครที่เป็นสิวอยู่แล้ว ก็ช่วยบรรเทาได้นิดนึง แต่ว่าถ้าสิวเหล่านั้นคือ ยุบหายไป ตัวนี้ก็จะช่วยยับยั้งการเกิดใหม่ แต่ทีนี้ว่ามันมี ข้อจำกัดว่า ผิวแพ้ง่ายนิ้งจะไม่แนะนำ คือบางมากๆ หรือว่าการหาหมอมาก่อน หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็บางทีผิวมันเซนซิทีฟกับ เอ่อ สูตรที่แรงๆ เนื่องจากว่านอกจากจะช่วยลดสิวแล้ว มันจะช่วยยับยั้งเม็ดสีเมลานิน ซึ่ง ช่วยให้หน้าขาวใสนั่นเอง แต่ว่าทางนี้ทำไม่มีสารสเตียรอยด์แน่นอน จะ confirm มา confirm นัก confirm หนาไม่มีนะคะ ก็ปลอดภัยแล้วก็ ลองกันได้สำหรับคนที่มีผิวอย่างประมาณนิ้ง หรือว่า เอ่อ ไม่ได้แพ้จนเกินไปนะคะ ก็จะช่วยได้ ก็คือโบกไว้เวลา อ่า ถ้าไม่ได้ทาทั่วหน้าก็โบกเฉพาะเป็นสิวเป็นเม็ดๆปูดๆอย่างเงี้ย ก็โบกทิ้งไว้อะไรอย่างงี้ ตื่นมาก็ช่วยให้สิวแห้งค่อยๆแห้งแล้วก็หายไปเอง ไม่เป็นรอย แล้วก็ เอ่อ ต่อมานะคะ เป็น อ้อ จ๋าบอกว่าสามารถใช้บำรุงที่เราใช้อยู่ได้ตามปกตินะ ตัวนี้ก็เหมือนทาเป็นตัวสุดท้ายอย่างนี้ก็ได้นะคะ ไม่จำเป็นที่ต้องใช้อันนี้เพียวๆนะ ก็คือใช้ที่เราใช้อยู่ทุกวันแล้วก็อันนี้เพิ่มเข้ามา ต่อมานะคะเป็น pasjel Precious Skin นะคะ ตัวนี้ นิ้งว่านิ้งชอบนะ เพราะว่า ด้วยความที่ว่าใครที่สาวๆคนไหนอะที่ขาไม่เนียนจากการที่แบบมีรอยยุงกัดผิวแตกลายต่างๆ โดยเฉพาะนิ้งเนี่ยตอนเด็กๆก็คือยังไม่ได้ดูแลผิวตัวเองใช่ไหมคะ ก็จะแบบมียุงกัดแล้วก็เกาแล้วก็จะเป็นแผลเป็นอะไรอย่างเงี้ย เราทาตัวเนี้ย ซึ่งมันจะเป็นครีมที่ค่อนข้างที่จะเข้มข้น แล้วก็ กลิ่น ผลไม้อะไรอ่ะ เลมอน เลมอนหน่อยๆ หอมมาก เอาจริงๆ หอมมากๆเลย แล้วก็เนื้อครีมนิ้งชอบนะ เพราะว่ามันเป็นแบบอารมณ์แบบ เหมือน มัน มันเด้งดึงอะเนี่ย มันเด้งดึงอะ เออ นิ้งชอบมันเพราะว่ามันทำให้อะไรรู้ไหม เราไม่รู้สึกว่าเราเหนียวเหนอะหนะ เพราะว่าอากาศร้อนๆอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะรู้สึกแบบเหนอะหนะผิวใช่ไหม แต่ว่าตัวเนี้ย ทาเข้าไปแล้วก็แป๊บเดียวซึมเข้าผิว แล้วก็ให้ความชุ่มชื้น ซึ่งส่วนมากถ้าซึมเข้าผิวเร็วเนี่ย ผิวจะแห้ง แต่อันนี้ไม่เป็น ใครที่ เอ่อ ทางแบรนด์เนี่ยนะคะ เขาบอกมาว่าคนท้องก็ใช้ได้ ก็คืออย่างเช่น ท้องมีลูกอย่างเงี้ยใช่ไหม แล้วก็ผิวก็จะแบบแตกลายตรงช่วงหน้าท้อง ตัวนี้ก็จะช่วยได้นะ ไม่เป็นอันตรายต่อผิวคนที่ตั้งครรภ์หรือว่า แล้วก็ถ้าคลอดลูกเสร็จก็สามารถใช้ได้ปกติ ส่วนอย่างนิ้งยังไม่ได้มีลูกก็ทาบริเวณที่มันแตกลาย เช่นตามขา ส่วนมากจะทาขาค่ะ บริเวณที่มีรอยยุงกัดอย่างนี้ ตัวสุดท้ายไม่นำเสนอไม่ได้ นั่นก็คือ pasjel Even Bright นะคะ ตัวนี้ชอบมากอะ่ะ คือมันเป็นโลชั่นที่นิ้งค่อนข้างตามหานะ แบบแต่ก่อนก็จะใช้เป็นมหาดใช่ไหม จนตอนนี้หามหาดไม่ได้แล้วอะ่ะ มีตัวตายตัวแทนละตัวนี้ เป็นครีมสีฟ้าๆตัวนี้นิ้งใช้ติดต่อกันเนี่ย ดูดิจำแบบ ค่อนข้างที่จะใช้ไปเยอะแล้วเห็นไหมคะ มันนิ้งว่ากลิ่นมันหอมแล้วก็เบาแล้วก็รู้สึกสะอาดแล้วก็ มันเหมือนผิวเด็กอะค่ะ คือผิวเด็กในที่นี้หมายถึงกลิ่นมันเด็กเด็กๆอะแบบนิ้งชอบมาก แล้วก็ทาตัวนี้ แต่ว่าตัวนี้คือช่วยเป็นโลชั่นเพื่อให้ผิวขาวกระจ่างใสนะคะ แบบช่วยให้ขาวก็คือใช้เนี่ยมันก็ผิวเราก็จะดูสุขภาพดี ค่อยๆกระจ่างใสขึ้นเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ปรับสภาพผิวขาวเห็นผลในเจ็ดวันนะ แต่นิ้งใช้มา สามสี่ วันก็รู้รู้เรื่องแล้วอะ แล้วก็ตัวนี้ถ้าสำหรับตอนกลางวัน แนะนำว่าให้ทากันแดดด้วย ก็เป็นกันแดดยี่ห้ออะไรก็ได้ที่เรารู้สึกว่าเราชอบ แล้วเราก็ทาเป็นประจำอยู่ก็คือทาตัวนี้เสร็จแล้วก็ตามด้วยกันแดด แต่ว่าเทคนิคของนิ้งนะคะ ซึ่งช่วยให้ผิวเราชุ่มชื้นแล้วก็ไม่แห้งเวลาทากันแดด เพราะว่ากันแดดเนี่ยทาไปเนี่ยถ้ามัน เอส พี เอฟ สูงๆก็จะเหนียว หรือถ้าบางตัวถ้าผสม บี บี ก็จะแห้ง อย่างเช่นคือถ้าเป็นคนผิวคล้ำอย่างเงี้ยค่ะ ทาแล้วก็เคยเห็นไหมว่าแบบติดขนเป็นขุยขาวๆอย่างเงี้ยนะ มันก็จะแบบไม่สวยอะ่ะ คือมันจะแบบเป็นขาวๆอะ อธิบายไม่ถูก นิ้งมีวิธีก็คืออาบน้ำเสร็จตอนเช้านะคะ เช็ดตัวพอหมาด คือไม่ให้แห้งนะ พอหมาดๆแบบให้มันรู้สึกเปียกอยู่แล้วเราก็ทาตัวนี้ก่อน ทามันจะรู้สึกลื่นๆหน่อย เพราะว่ามันจะมีน้ำที่เราอาบเสร็จอยู่แล้วใช่ไหมคะ แล้วก็ทา ทาให้มันซึมเข้าผิว ตรงที่แห้งมากๆ อย่างเช่นข้อศอกอย่างเงี้ย เราจะทาหนาหน่อย แล้วเราก็ปล่อยทิ้งไว้ พอเราแต่งหน้าเสร็จแต่งตัวเสร็จอะไรเรียบร้อย เราทากันแดดเป็นตัวสุดท้าย ก็ช่วยได้ค่ะ ผลิตภัณฑ์น่าสนใจมาก แล้วก็ นิ้งว่าคุณภาพดีคือเห็นผลแบบไม่หลอกลวง นึกออกไหม คือบางอย่างมันก็ใช้แล้วก็ไม่เห็นผล หรือเห็นผลแบบเหมือนใช้ครีมตอนแรกๆแล้วเรารู้สึกดี แต่พอใช้ไปประมาณครึ่งหลอดแล้วรู้สึกว่าแบบ มันแปลกๆ มันเป็นขุย เป็นนู่นเป็นนี่ อันนี้ไม่เป็น รับรองใช้อยู่ ก็ ดีใจมากอะที่แบบ มี คนคิดค้นแล้วก็แบบทำพัฒนาสูตรของตัวเองให้แบบ นิ้งพอใจมากทีเดียว แล้วก็กันแดดที่นิ้งอยากแนะนำ เพราะว่าใช้อยู่แล้วก็ ด้วยความที่ว่ามันนิ้งลองมาหลายตัวแล้วอะ แต่อันนี้ นำเสนอ อันนี้เป็นกันแดดน้องนะคะนะคะ น้องนะคะนะคะ ก็คือมัน ตัวโลชั่นยังไม่ได้ปลื้มขนาดนั้น แต่ว่าด้วยความที่มีตัวนี้แล้วไง ก็ใช้ตัวนี้แล้วก็คู่กับตัวนี้ มันไม่หลอกลวงจนเกินไป แล้วก็ซึมเร็ว ไม่เหนียวเหนอะหนะ นิ้งเป็นคนที่ไม่ชอบทาอะไรที่ ให้ตัวเองรู้สึกเหนียวตลอดเวลา เพราะว่าพอเหงื่อออกแล้วมันจะเหม็นมากนะคะ นิ้งก็จะแนะนำเพราะว่าตัวเนี้ยกลิ่นมันจะออกสับปะรด แล้วนิ้งรู้สึกว่ามันสะอาด มันมันรู้สึกสะอาดมากเลยอะค่ะ แบบว่าทาแล้วก็บางเบา แล้วก็ช่วยปรับให้ผิวขาวขึ้นอีกนิดนึง ก็คือสิ่งที่จำเป็นนะคะ ถ้าใครที่ ดูแลตัวเองแล้วก็อยากผิวขาว และไม่อยากที่จะกลับมาดำอีก ก็แนะนำว่าให้ดูแลตัวเองต่อไปเรื่อยๆทุกๆวัน แล้วก็ทากันแดดเป็นประจำก่อนออกจากบ้านนะคะ ส่วนตัวเนี้ยทาเช้าและก่อนนอน ทุกวันช่วยได้แน่นอน confirm ราคาไม่แพงมากด้วยในความรู้สึกนิ้งนะ กับคุณภาพที่ มีมาแบบนี้นะคะ ก็ ลองเลือกดูว่าตัวเองต้องการอะไร แล้วก็อยากจะ บางคนที่ขาวอยู่แล้วอ่ะ ก็บำรุงให้ผิวเราดู ดีขึ้น ดูมีผิวพรรณที่แบบอุดมสมบูรณ์มากขึ้นก็ได้นะ ก็ยังไงก็ต้องดูแลตัวเองให้มันแบบดีมากขึ้นไปอีกอะเนาะ ให้คนแบบมองเราว่าเฮ้ยเราดูดีอะไรอย่างเงี้ย ดีกว่า ที่จะแบบมองว่าแบบเฮ้ยผู้หญิงคนนี้ ทำไมไม่ดูแลตัวเองอะไรอย่างเงี้ย ดีกว่าไหมเนาะ ยังไงก็ วันนี้ก็หมดเพียงเท่านี้นะคะ แล้วก็ขอขอบคุณที่ติดตามชมนะ ถ้ามีอะไรดีๆเดี๋ยวนิ้งจะมารีวิวให้ดูกันอีกนะคะ ก็ใครอยากดูรีวิวอะไรก็ inbox มาหานิ้งก็ได้ หรือว่าบอกกับนิ้งทางหน้าเพจก็ได้นะคะ เดี๋ยวนิ้งจะจัดให้ค่ะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย